เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 20 พฤศจิกายน 2567 มาอัปเดตเงินชาวนาไร่ละ 1,000 กันนะคะ ซึ่งล่าสุดวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.และในส่วนของคณะ อนุผลิตก็มีการประชุมเหมือนกันนะคะ มติออกมาก็คือให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ500 บาท โดยการโยกเงินปุ๋ยคนละครึ่งมาจ่ายในส่วนนี้ และในส่วนของไร่ละ 1,000 บาทล่าสุดอัปเดตจากอนุวัตจัดให้นะคะ โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ออกมายืนยันรัฐบาลเดินหน้าไร่ละ 1,000 บาทเหมือนเดิม ไม่ทิ้งชาวนาไว้ข้างหลังนะคะ ไปรับชมรับฟังบางส่วนจากคุณอนุวัตจัดให้อัปเดตไร่ละ 1,000 บาท
เอาสอบถามไร่ละพันมาเนาะ วันนี้ตอบชัดเจนนะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังบอกไม่ลืมไร่ละพันนะครับเดินหน้าที่จะ ช่วยเหลือไร่ละพันสำหรับพี่น้องชาวนานะแต่ขอไปหารือกับกระทรวงการคลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ แต่ทีเนี้ยยังไม่ได้ระบุรายละเอียดเพราะเขาขอหารือก่อนเอาอย่างนี้ละกันข่าวดีก็คือไร่ละพันมีไหมมีแต่จะมีในรูปแบบไหนรอติดตามนะครับ